ก็จะมาสปอยรามเกียรติ์ถึง EP ที่
48แล้วนะ
48 แล้วนะคะ ความเดิมตอนที่แล้วก็คือ ทศกัณฐ์เนี่ยจะออกสู้รบกับ ตัวเองเป็นครั้งแรกเลย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ my god ทศกัณฐ์เนี่ยก็ตั้งทัพเพื่อที่จะสู้รบกับพระรามนะคะ ฝ่ายพระรามเนี่ยก็ได้ยินมาจากพิเภกเหมือนกันว่า ทศกัณฐ์เนี่ยจะออกสู้รบด้วยตนเองนะคะ ไม่สั่งคนอื่นมาสู้รบแทนตัวเองด้วยนะคะ หลังจากที่ลูกชายของสุดที่รักของตัวเองตายไปนะคะ ฝ่ายพระรามเนี่ยก็ ถ้าทศกัณฐ์ออกมาตนเองก็ต้องออกมาด้วยตนเองก็ต้องออกมาสู้รบด้วยตนเองด้วย อันเนี้ย คราวนี้เนี่ย ก็ทั้งคู่เนี่ยก็แบบมา ตั้งทัพต่อหน้ากันเลย แล้วก็ปะทะวาจากันอยู่นานมากแบบด่ากันแบบ เธอไม่มีทางสู้เราได้หรอกอย่างเงี้ยต้องตายอย่างเงี้ย ก็พอปะทะวาจากันเสร็จก็สู้รบกันเลย ตีไปตีมาตีไปตีมา ครั้งนี้เนี่ย ฝ่ายยักษ์เนี่ยก็ ตายกันไปหมด ตายกันไปหมดเลย ฝ่ายพระรามเนี่ย ก็ แผงศรฆ่าทศกัณฐ์ก็ไม่ได้ แต่ถึงฆ่าไม่ได้เนี่ยฤทธิ์ศรของทศกัณฐ์เนี่ยก็ไม่เท่าฤทธิ์ศรของพระรามนะคะเพราะฤทธิ์ศรของพระรามเนี่ยมันแบบโอ้โห ถึงแบบว่าพระอินทร์ต้องทึ่งอ่ะ พระอิศวรต้องทึ่งอ่ะ แบบทศกัณฐ์แบบกุมขมับเลยนะคะ ฝ่ายยักษ์เนี่ยก็ตาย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 ตกตามกันนะคะ จนฝ่ายยักษ์เนี่ยเหลือน้อย ทศกัณฐ์เนี่ยก็ยื้อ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 เวลาเอาไว้จนพลบค่ำ พลบค่ำ ฮึบทั้งคู่เนี่ยก็กลับไปกลับไปแยกย้ายกันกลับบ้านไปพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วค่อยมาสู้รบกันใหม่พรุ่งนี้
เตรียมสู้รบใหม่
อ่ะทศกัณฐ์เนี่ยก็ไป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 กับพวกยักษ์ที่ยังเหลือรอดอยู่นะคะ ก็ไปกับกรุงลงกาศึกครั้งนี้เนี่ยทำให้ทศกัณฐ์เนี่ย
คุมขมับเลย
นอนไม่หลับเลยใช่กุมขมับนอนไม่หลับเลย
กุ้งขมับเลยใช่ไหม
ใช่ แบบนอนไม่หลับนอนนี่ก็นอนไม่หลับนั่งคิดนั่งอะไรนะเพราะว่าถึงตัวเองเนี่ยจะเอาไพร่พล ยักษ์เนี่ย มาเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่ก็
สู้ฤทธิ์เดชของพระรามได้
ต้องตายใช่ก็สู้ฤทธิ์เดชของพระรามไม่ได้เลย แต่ทศกัณฐ์เนี่ยก็ไม่ตายง่ายนะคะเพราะทศกัณฐ์เนี่ยชีวิตอมตะนะคะ โอเค ทศกัณฐ์เนี่ยก็ นึกถึง เพื่อนคนหนึ่ง
มูลพลัมเพื่อนรัก
ชื่อมูลพลัมเพื่อนรักนะคะ เลยจะให้ปวนาสูตรเนี่ยส่งสารให้มูลพลัมเนี่ยมาสู้รบแทนตนเองหน่อยโหนึกว่าจะแน่อะคือแบบ มาสู้ออกมาสู้รบแล้วอะแต่สู้รบแค่ครั้งเดียวอะ
ก็แน่จริง
ใช่ก็ให้คนอื่นมาสู้รบแทนอะ มูลพลัมก็พอได้สารแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะปฏิเสธเพื่อนรักรักเพื่อนมากก็ไม่มีทางที่จะปฏิเสธ เพื่อนรักอย่างทศกัณฐ์ได้นะคะแต่ทว่า สหัสเดชะซึ่งเป็นพี่ชายของมูลพลัมเนี่ยไม่อยากให้น้องชายตนเองเนี่ยไปออกไปสู้รบคนเดียวแหมพี่น้องเนี่ยรักกันจริงๆก็ไม่อยากให้ไปสู้รบด้วยตัวเอง สหัสเดชะเนี่ยก็เลย ไปเป็นเพื่อนกับกรุงลงกา ไปหาทศกัณฐ์ที่กรุงลงกากับมูลพลัมนะคะโอเคค่ะจบแล้วนะคะกับ EP ที่
48
48 นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันใน EP หน้านะคะบ๊ายบาย